ก็มาแล้วก็เห็นแต่ปูนเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตอนกูโก๊กนั่น
ลงมือแล้วลงมือแล้ว
กูกลับไงกูเอาปูนมาลงนี่ครับ
เทคานกั้นห้อง
ไอ้ โอ้มาเงียบๆเลยเนาะ
เก็บของ
แต่มึงนี่มา
ห้อง วงจรไฟฟ้า
เพราะ
เก็บ จกเก็บจอบ เก็บกระติกน้ำเก็บเงินเก็บทองลุงชอบอกทีมงาน ลุงตันลุงช่อลุงคม สวนทุเรียนลุงคม
จะว่าเจ็บจกเจ็บจบแล้วก็จะไม่เก็บ
สวนทุเรียนลุงช่อ สวนทุเรียนเงินล้านเด้อฝากติดตามด้วยสวนทุเรียนเงินล้านปีนี้
เออโค
เลยนะบนเห็นนั่น
ปีนี้เลย
ทุเรียนดีมากปีนี้ทุเรียนดีมาก
ปีนี้เลย
มันขึ้นมอนี่แหละ
ปีนี้เด็ดดกเต็มที่แล้ว เอาละ แดดร้อนเราไม่กลัวเรากลัวแดดไม่ร้อนเพราะว่าแดดถ้าร้อน น้ำเราก็จะไม่แรงน้ำเราก็จะไม่ออกเยอะ
ผมตัวอย่างนี้เลยด้วยดิ
แผง โซลาร์เซลล์ของเราวันนี้ เอาละพี่น้อง ฝากติดตามช่องด้วยฝากติดตามช่องด้วย